เอาละครับมาพูดคุยกันถึงการทดสอบ shakedown ของ MotoGP กันครับคุณผู้ชม Shakedown Testing ครับ มีไว้เพื่ออะไร Shakedown Testing เนี่ยหลักใหญ่ใจความนะครับก็จะมีเพื่อให้นักแข่งทดสอบแล้วก็ทีม test ได้ทำการ ประกอบรถแข่ง setting รถแข่งและก็เตรียมรถแข่ง ให้นักบิดที่เป็น Official Rider ได้ test กันในช่วง Official Testing ดังนั้นหลายคนถามว่าทำไมถึงไม่มีการเปิดเผยข้อมูลใดๆออกมาเยอะนักแม้กระทั่ง Live Timing ซึ่งปกติ MotoGP จะเปิดเผยแล้วก็มีการ สำหรับคนที่ซื้อหรือว่า Subscribe ของ MotoGP ไว้เนี่ยจะเข้าไปดู Live Timing ได้แต่ครั้งนี้ไม่สามารถดูได้เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าตั้งแต่ปีที่แล้วมานะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของการโชว์ Live Timing สู่สาธารณชน นะครับแต่ว่าในปีนี้เนี่ย ทางทีมเองนะครับทางค่ายผู้ผลิต ค่ายรถทุกทีมต่างร้องขอมายัง Dorna Sport แล้วก็ FIM ว่าขอนะครับให้การทดสอบมันเป็นความลับมากขึ้นเพราะว่าขั้นตอนแต่ละอย่างมันไม่ควรจะถูกเผยแพร่ออกไป นะครับเท่ากับว่าเขาก็เลย ทำมาตรการใหม่ขึ้นมาคือไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนนั้นผ่านเข้าไปบริเวณหน้าพิทเลน ภาพต่างๆที่ออกมาก็จะเห็นว่าสื่อบางสื่อที่ไปเจาะทำข่าวนะครับถ่ายภาพแค่เพียงจากมุมบนลงมาเท่านั้น นะครับไม่ได้อนุญาตให้ลงไปตรงนั้นเพราะว่ามันจะได้เห็นข้อมูลในเชิงลึกของพวกเขา ทีนี้ครับมาว่ากันในส่วนของคนที่มีส่วนเข้าร่วมในการ test บ้าง คนที่มีส่วนเข้าร่วมในการ test ครั้งนี้ก็คือนักบิดทดสอบของทุกค่าย นะครับรวมถึง rookie นะครับในปีนี้มี3คนก็คือก้องสมเกียรติจันทรานักบิดไทยจากอิเดมิสึ Honda LCR ไอโอกุระนะครับจาก Trackhouse Racing รถ Aprilia เฟมินาวเดเกฮะจาก Gresini Racing นะครับใช้รถแข่งดูคาติ และนักบิดที่อยู่ในค่ายซึ่งได้รับ กฎ concession นะครับก็คือสิทธิพิเศษในการลง test ช่วงของ การทดสอบแบบอิสระแล้วก็ shakedown ด้วยนะครับนั่นก็คือนักแข่งจาก Honda แล้วก็ Yamaha Honda เอาจริงๆแล้วนักแข่งที่มีสิทธิ์ลง test นะครับกล้องเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับก็จะมีโยฮันซาโกลูก้ามารินี รวมไปถึงอีกคนหนึ่งก็คือตัวของโจอันเมีย แต่ไม่ปรากฏว่า3คนนี้ลง test นะครับก็มอบหน้าที่หลักๆนะครับมอบหน้าที่หลักๆให้กับนักแข่งทดสอบแล้วก็ก้องสมเกียรติจันทราก็คืออเลชเอสปาการโรกับทาคาอากินาคากามินั่นเอง นะครับ ส่วนตัวของ ยามาฮ่าครับวันแรกติดภารกิจในการเปิดตัว นะครับ ก็เลยทำให้นักบิด Official ของพวกเขาเนี่ยเสียเวลา 1 วัน แต่ก็ให้ทั้งตัวของอันเดรีย โดวิโซโซรวมไปถึงออกุสโต เฟรนเดสนั้นเตรียมรถไว้ให้สำหรับฟาบิโอ กวาตาโร อเล็กซ์ รินนะครับแจ็คมิลเลอร์และก็มิเกลเรล่าลงทดสอบในวันที่ 2 และ 3 นี่แหละครับ เบื้องต้นของ Shakedown Testing ทีนี้มาดูกันครับ สำหรับการทดสอบครับคุณผู้ชมในวันแรกเนี่ย rookie ที่ลง test ทั้ง 2 คนนะครับก็คือคนนี้ครับ เฟมินอัลเรเก วันแรกอัลเรเกบอกว่า เป็นวันที่ยากมากๆสำหรับเขาเพราะว่า ต้อง ปรับตัวให้เข้ากับ เรื่องของ speed แล้วก็ความเร็วของตัวรถอย่างมาก นี่ครับเฟมินอัลเรเกแต่ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ อีกคนหนึ่งก็คือตัวของไอโอกุระครับ โอกุระทำผลงานได้ดีตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ ก็ถือว่าขยับขึ้นมาอยู่ในกลุ่มหัวหัวได้ตลอดในการ test ทั้ง 2 วันแรก จากแรกเริ่มเดิมทีครับเข้าใจว่าไอโอกุระน่าจะได้ใช้รถแข่งเวอร์ชั่นเก่านะครับแต่อาพิเลียตัดสินใจให้ไอนั้นได้ใช้รถแข่ง GP 25 เลยนะครับ RSGP 25 ของทางด้านอาพิเลียนั่นเอง ซึ่งมันก็เป็นผลดีนะครับเพราะว่า ล่าสุดเนี่ยอาพิเลียเองก็มีการปรับเปลี่ยนแผนในการทำงานค่อนข้างเยอะนะครับจากเดิมทีเนี่ยปีที่แล้วพวกเขามีรถแข่งสเปคโรงงานให้กับนักแข่งแค่เพียง3คนเท่านั้น แต่ปีนี้ครับอาพิเลียก็ขยายในเรื่องของข้อมูลด้านเทคนิคมากขึ้น สรุปแล้วคือนักแข่งทุกคนจะได้ใช้ RSGP 25 ทั้ง 4 คนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักบิดทีมโรงงานฮอเก้มาตินแชมป์โลกนะครับมาโกเบเซคีแล้วก็ใน Trackhouse Racing นำโดยราอูเฟร์นันเดสและคนนี้ก็คือไอโอคุระ นี่ครับโอกุระเฉิดฉายเลยทีเดียวครับเวลาที่ทำได้ไม่เลวครับไอ กวาตาราโรลง test ในวันที่ 2 ครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าค่อยๆปรับตัวแล้วก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ เช่นเดียวกับคนนี้แจ็คมิลเลอร์บอกนะครับว่าจริงๆแล้วยามาฮ่าเองก็ สามารถที่จะยกระดับได้ นะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยพรีมาพรามักย้ายมาทำงานร่วมกันกับยามาฮ่านะครับก็น่าจะทำให้พวกเขายกระดับขึ้นได้อย่างรวดเร็วจากข้อมูลที่ทำได้ และชิ้นส่วนแอโรไดนามิกนะครับได้รับการปรับปรุง รวมไปถึงการจัดวาง layout ของเครื่องยนต์ในตำแหน่งใหม่และก็อิเล็กทรอนิกส์ใหม่นะครับโดยทางด้านของแม็กซ์มาโตลินีซึ่งเป็นอดีตมือขวา ของ จีจี้ดารินยา นะครับนั่นก็ทำให้รถแข่งยามาฮ่านั้นดูมีทิศทางที่ดีขึ้นมาพอสมควร ทีนี้ก้องสมเกียรติจันทราครับก้องสมเกียรติจันทราเนี่ยในวันแรกไม่ได้ลง test ครับคุณผู้ชม วันแรกเป็นหน้าที่ของทากะนาคากามินะครับลง test รถแข่ง3คัน 3คันของทากะนะครับเป็นรถใหม่2คันแล้วก็รถเวอร์ชันเก่าอีก1คันนะครับแล้วรถใหม่2คันเนี่ยก็ส่งต่อมาให้ก้องสมเกียรติจันทราด้วยนะครับสมเกียรติจันทราลง test วันที่2นะครับ ด้วย รถแข่งใหม่2คัน แล้วลากยาวไปจนถึงวันที่3ด้วยซึ่งก็แน่นอนว่ามันก็มี ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวลงลึกรายละเอียดในส่วนของก้องสมเกียรติจันทราแยกมา เรามาสรุปผลกันก่อนนี่ก่อนครับ ผลในการ test ครับ ไล่เรียงกันก่อน ผลการทดสอบครับคุณผู้ชมอันนี้ค่อนข้างละเอียดนะ ก็จะไม่ได้ไล่เรียงมาแค่ ในส่วนของ อันดับว่าใครทำได้ที่เท่าไหร่นะครับแต่มันจะบอกว่านักแข่งคนไหนใช้รถแข่งกี่คัน แล้วก็ Transponder ที่ติดตั้งนั้นเป็นรถเบอร์อะไร นี่ครับเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เป็นวันที่2นะครับวันที่2รินเป็นคนที่เร็วที่สุดกับ Yamaha นะครับ อันดับ2ก็คือทางด้านของโปเอสปากาโร อันดับ3ฟาบิโอกวาตาโรครับ4เป็นไอโอกุระ5อัลเดเก6กวาตาโรอีกคันหนึ่งนะครับกวาตาโรเนี่ยวันที่2ลง test รถ M1 ไป3คัน นะครับเช่นเดียวกับอเล็กซ์รินที่ test M1 3คันแจ็คมิลเลอร์ test 2คัน คือรายละเอียดของแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ เช่นเดียวกันกับตัวของ มิเกลโอลิเวร่าก็ test รถแข่ง M1 ในวันเสาร์นะครับซึ่งเป็นวันที่2ของการ test เนี่ยทั้งหมด2คัน ไอโอกุระวิ่งทำงานกับรถแข่งแค่คันเดียวแบบยาวๆเลยครับ นั่นก็เป็นเรื่องดีของไอที่ได้ปรับตัวกับรถแข่งอย่างรวดเร็วนะครับ นั่นหมายความว่ารถแข่งอ p ิเลียดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่า rookie อย่างไอโอกุระสามารถปรับตัวแล้วก็ขี่กับมันได้อย่างง่าย นะครับก็จะ รวมไปถึงตัวของเฟมินอัลเดเกด้วยอัลเดเกลง test รถแข่ง2คันนะครับก็มีความแตกต่างกันในเรื่องของ aerodynamic สำหรับการ setting สำหรับเฟมินอัลเดเก ก้องสมเกียรติจันทางานหนักพอสมควรครับเพราะว่า ในวันแรกเนี่ยเขาไม่ได้ลง test นะครับก็เลยต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ในการปรับตัวแล้วก็เรียนรู้กับตัวรถค่อนข้างมากวันแรกนะครับ ใช้รถแข่ง RC 213V ปี 2025 นะครับลงไป วิ่งนะครับ ใช้ไปทั้งหมดเนี่ย คันแรกเนี่ยวิ่งไป33รอบคันที่2วิ่งไป24รอบก็เท่ากับว่าวันแรกวิ่งไปทั้งหมด57รอบ ก็ถือว่าวิ่งเยอะพอสมควรนะครับเกือบจะเยอะที่สุดในบรรดาของนักแข่งที่ลง test เลย น่าจะเยอะที่สุดเลยแหละครับ ทีนี้มาดูในวันที่ 3 ครับซึ่งเป็นวันสุดท้าย กวาตาโร่ครับก็ขยับขึ้นเป็นอันดับ 1 ในช่วงท้ายครับวางแผนที่จะทำ flying lap แล้วก็ลงไปที่นาที 57.794 นะครับกวาตาโร่วิ่งทั้งหมด 47 รอบสนาม ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะอยู่พอสมควรนะครับ กับรถแข่งคันที่ 2 ของเขานะครับแล้วก็มีอีกคันหนึ่งที่อยู่ในอันดับ 5 ตามเวลาของกวาตาโร่นะครับก้องสมเกียรติจันทราก็วิ่งอยู่ 2 คันเช่นเคยนะครับแต่ว่าในวันที่ 2 วิ่งเยอะมากนะครับมี 42 รอบกับ 24 รอบ นะครับรวม 2 วันก้องสมเกียรติจันทราวิ่งไปทั้งหมด 123 รอบสนามก็ชดเชยจากวันแรกที่ไม่ได้ลง test นะครับ เวลาที่ดีที่สุดของก้องครับก็คือ 2 นาที 0.55 วินาที ในขณะที่อเลช เอสปาการโรครับ รถแข่งที่ทำเวลาได้ดีที่สุด ของเขานะครับคือรถแข่งคันที่ 3 ซึ่งลงทำหน้าที่ในฐานะ test rider นะครับนาที 58.106 เป็นรถแข่งเวอร์ชันปี 2024 ที่มันผ่านการ setting มาตลอดทั้งปีแล้ว รถคันนี้โยฮันซาโก้วิ่งที่เซปังได้ที่นาที 57 กว่าๆดังนั้นอเลชก็ยังไม่สามารถที่จะกดเวลาลงไปต่ำเท่าโยฮันซาโก้ได้ ในขณะที่รถแข่งคันใหม่นะครับที่อเลชขี่นั้นนะครับก็เวลา ไล่เลี่ยกับกล้องนะครับกล้องเร็วกว่าอยู่เล็กน้อยนะครับวิ่งอยู่ 2 นาที 0.550 ในขณะที่อเลสกับรถแข่งคันใหม่นะที่เป็นรถเวอร์ชั่นใหม่จริงๆเนี่ยก็วิ่งอยู่ที่ 2 นาที 0.564 ก็ช้ากว่าเวลาของกล้อง 0.015 วินาที นี่ครับคืออันนี้เป็นสิ่งที่ข้อมูลที่ชี้ชัดได้หลายอย่างนะครับ ว่า ตัวของอเลชเองในการลองรถแข่งคันใหม่แล้วก็ก้องสมเกียรติจันทราในการลองรถแข่งคันใหม่หรือว่าหลายๆอย่างที่ทำงานร่วมกันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง นี่คือผลการทดสอบนะครับโอกุระเร็วที่สุด ในฐานะ rookie นะครับอยู่อันดับที่ 4 นาที 58.2 ก็ถือว่าทำผลงานได้น่าประทับใจนะครับในขณะที่เฟมินาเรเกเนี่ยถ้าดูจากเวลานะครับเขาจะอยู่ในอันดับที่ 7 ก็คือจากรถแข่งที่ลงไป test ทั้งหมดนะครับเพราะว่านักแข่งทุกคนเนี่ยไม่ได้ test รถแข่งแค่คันเดียวเราต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับ เขาก็เลยไม่ได้รวมออกมาเป็นเวลา summary ของแต่ละคนว่าคนหนึ่งวิ่งเท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้เขาแยกเป็นคันแล้วก็ติด transponder โดยระบุว่า 20-2 ก็คือรถหมายเลข 20 คันที่ 2 20-1 ก็คือรถหมายเลข 20 คันที่ 1 นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่คือผลสรุปในภาพรวม ของ การทดสอบในช่วง Shakedown Testing นะครับ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจครับหลังจากที่ผ่านการ test นะครับก็จะ เข้าสู่ช่วง Official Testing นะครับในวัน ที่ 5-7 นะครับ วันที่ 5 เนี่ยก็คือในวันพุธ ต่อด้วยวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ ก็เท่ากับว่านักแข่งมีเวลาพักแค่ 2 วัน KTM เองลองหลายอย่างมากนะครับ แล้วก็นักบิดทดสอบของพวกเขา 2 คนนะครับ ก็คือโปเอสปาการโรกับแดนนี่เปโดซา ซึ่งในปีนี้ KTM ทำงานหนักกับเฟรมคาร์บอนแล้วก็ชิ้นส่วนแอโรไดนามิกที่มีขนาดใหญ่ มากกว่าเดิมค่อนข้างเยอะ น่าสนใจครับ KTM เป็นทีมที่อยู่ใน จุดที่ต้องลุ้นทำผลงานให้ดีด้วย แต่ว่า ภายใต้สภาพที่พวกเขามีปัญหาด้านการเงินอยู่ เปโดรคอสตาออกมาบอกนะครับว่า KTM จำเป็นจะต้องลุ้นแชมป์โลกให้ได้ เพื่อที่จะพยุงสถานการณ์ของพวกเขาให้อยู่รอดในปี 2026 แล้วก็ต่อไปถึงปี 2027 พิทไบเรอร์ออกมาพูดเรื่องนี้ว่าตอนนี้ KTM เริ่มต้นทำงานสำหรับโปรเจกต์ในปี 2027 แล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสถานการณ์ของทีมนี้จะเป็นอย่างไร นี่ครับไอโอกุระน่าสนใจนะครับ โอกุระเป็น rookie ที่ทำเวลาได้ดีมากครับ shakedown ของเขาเวลาที่เร็วที่สุดของไอโอกุระทำได้ในวันสุดท้าย และก็ช้ากว่าเวลาที่เร็วที่สุดในช่วง shakedown testing ของ Baby Shark ก็คือตัวของเปโดรคอสตาอยู่เพียง 0.2 วินาที ในการจับรถแข่งลง shakedown นะครับก้องสมเกียรติถ้าจะดูจากเวลาต่อรอบหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ก็จะช้ากว่าบรรดา rookie ทั้ง 3 คนเลยนะครับ ก้องเนี่ยช้ากว่าไอโอกุระอยู่ประมาณ 2 2.2 2.3 วินาที ซึ่งเป็นการบ้านที่จะต้องเก็บมาทำอย่างหนักนะครับ ขณะที่ยามาฮ่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับคุณผู้ชม เครื่องยนต์ที่ยืนยันมาแล้วนะครับ ก็จะใช้เครื่อง Inline Cross Plane ตลอดทั้งฤดูกาลในการลงแข่งเพื่อเก็บคะแนนสะสม ทั้งกวาตาโร ริน แจ็คมิลเลอร์ แล้วก็มิเกล โอลิเวรานะครับ แล้วข้อมูลยืนยันว่ามาว่าพวกเขาจะได้ใช้รถแข่งที่เป็นสเปคโรงงานทั้ง 4 คัน เพื่อให้การส่งต่อข้อมูลนั้นมันชัดเจนมากขึ้น นี่เป็นเพียงการทดสอบในช่วงเริ่มต้นของฤดูกาล นะครับ เป็น shakedown testing เราเห็นรถแข่งหมายเลข 93 ด้วยครับ แต่ว่าคนที่ลงไปขี่ก็คือมิเคเล่ปีโร่ฮะนักบิดทดสอบของดูคาติ ลงมาเตรียมรถแข่งให้มาร์คมาเกสครับ เป็นรถแข่ง GP 25 แล้วก็มีเห็นเขาขี่รถแข่งหมายเลข 89 ด้วยนะครับ แล้วก็มีการเตรียมรถแข่งไว้ให้โยฮันฟรานเชสโกบัญญายาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูครับ การทดสอบ ในช่วง Official Test จะเป็นอย่างไร ส่วนอพิเลียนะครับ ตัวของลอเรนโซ ซาบาโดรีก็เตรียมงานแล้วก็เตรียมข้อมูลกับรถแข่งไว้ให้กับ ทั้งมาโกเบเซคีและก็ตัวของฮอเก้มาตินอยู่นะครับ นั่นเป็นเรื่องราวในเบื้องต้น ที่สรุปให้ได้ฟังสำหรับ เรื่องของ Shakedown Testing นะครับ มันยังบ่งบอกอะไรได้ไม่มากในเรื่องของเวลาต่อรอบ แต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ คือโดยปกติเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า Shakedown Test เนี่ยก็จะให้แค่ rookie นะครับกับ test rider ลงไป test และในรอบนี้มี Official Rider ลง test ด้วย มันก็เลยมีความแตกต่างอยู่พอสมควร กวาตาราโรเร็วที่สุด แล้วก็จะส่งผลบวกไปยังการทดสอบ ในช่วง Official Testing ที่เซปังในอีก 2 วันข้างหน้าด้วยนะครับ ส่วนกล้องสมเกียรติจันทรารายละเอียดเดี๋ยวประเด็นต่อไป